สำหรับแหลกท้ายนะครับของ MotoSkill นะฮะ ใส่รถ Aprilia นะฮะ SR GT 200 นะครับ เราถอด ของเดิมออกนะครับจุดนี้นะครับ แล้วก็ ตัว U-Box นะครับ ถอดได้เลยครับ5ตัวนะครับ เราก็จะเห็นน็อต ชุดล่าง จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับขันออกทั้ง3ตัวครับผม เราสามารถดึงตัวแหลกท้ายออกได้เลยนะครับ ดูแหลกท้ายก่อน ถ้าแหลกท้ายนะครับ นะฮะจะเป็นเหล็กหนา2 มิลนะฮะ มีตัวค้ำล่างอย่างนี้นะครับ ชุดค้ำล่างของตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีเพจฉลุนะฮะแล้วก็ สามารถยึดกับแหลกพวกแหลกปี๊บแหลก พวกถาดปี๊บถาดอะไรพวกนั้นได้หมดนะฮะ ตัวนี้ฮะรับตรงนี้นะครับจุดนี้ ส่วนหูด้านข้าง จะยึดกับ ที่เดิมของจุดนี้นะครับ ติดตั้งได้เลยครับ ลองบูทไปตัวหนึ่งนะฮะ จุดนี้นะฮะลองบูทด้านในนะครับใส่น็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วจุดนี้นะฮะจะมีน็อต 3ตัวนะครับติดตั้งง่ายครับผม โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ U-box นะครับ ด้านหลังนะครับ เข้าเลย เอาหกเหลี่ยมเอาไอ้นี่มาขันก่อน ไม่ควรขันให้แน่นนะฮะควรขันประคองมาทุกตัวก่อนนะฮะให้น็อตเข้า ล็อกของมันก่อนนะครับแล้วค่อยขัน ย้ำเข้าไปอีกทีนึงครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผม เนี่ยติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ